สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ครับผม มื้อนี้ก็ผักนะครับ มื้อนี้ผักบักหลายเลยครับผม นะครับ ผักก็มีอิหยังก็อัน อิหยังก็อันของผมแหม
ผักกะเดา
ผักกะเดาครับผม แล้วก็หมากลิ้นฟ้า แล้วก็หลายครับผม บักแข้ง แล้วก็ลาบเป็ด แล้วก็ป่น
กบของโปรด
ป่นกบของโปรดของคุณครูเลยร้านนี้แซ่บครับ แล้วก็หมก
หมกปลา
หมกปลาครับผม
แกงหน่อไม้
แล้วก็แกงหน่อไม้ครับผม
ทุกอย่าง 20 บาท
ทุกอย่าง 20 บาทนะครับผม 20 บาท แต่ว่าน้ำพริกแพงอยู่ อัน
อันนี้ 20 บาทแกงหน่อไม้
ครับ 20 บาทแกงหน่อไม้ 20 บาท แต่ว่าถือว่าโอเคนะครับ ร้านนี้ก็ นี่แหละครับ บ่ดูแล้วครับ สิกินข้าวสองตายายคือเก่าแล้วครับผม กรุงเทพมหานครเฮาคือเก่านั่นแหละ คนหาเช้ากินค่ำสิเนาะ เอามันสิตุ้ยกว่าเลยระดับแรก ลาบเป็ดครับผม โอ้ กินผักให้ตุ้ย คู่กินผัก อ่ะ กินกับป่น
ผักยังไง
ผักนี่กินได้อยู่ กินได้ ร้านลาบเป็ดก็ถือว่าแซ่บ 20 บาทเนาะ จากร้านซ่าร้านประจำ ตอนนี้คือป่นกบ 35 บาทบ่ นี่ครับ มันแซ่บไหม ทำเลย
นี่ก็มัน
ด้วย ผมมันดำครับผม บักแข้งก็มีนะครับ 10 บาท บักแข้งก็ได้ ตุ้ยกับป่นแล้ว ป่นกบเนาะ เว้ย คำบักใหญ่ คำตาสวดข่อย
แกงหน่อไม้หอมเนาะ แกงหน่อไม้หอมหอม หอมปลาแดกเพิ่นกับข้าวอัน
มันเข้ากันพอดี ใช่ปะ
แซ่บ
ร้านประจำ 20 บาท ตลาดลานทราย
ลาบเป็ดก็ 20 บาทเนาะ ได้บักหลายเพิ่น
ได้บักหลาย
ไปเบิ่งติล่ะ 20 บาทน่ะ อยู่บ้านเขาบ่มีเลย 20 บาท
บ่มีเลย
อันนี้ก็ 20 บาท
20 บาทมั้ง
ขนาดอยู่กรุงเทพฯ
อันนี้ผักหญ้าครับ ป่นกบ ตุ้ยเลย ป่นกบมันสิม่วน ของติดมือติดหยังสิเหรอ โอ้ย เอา
ยังอ่ะ
ต่อ โซฟา สดเลยอยู่หมดเลย
ตอนที่เอา
มา 20 บาท ลาบเป็ด กินรส เอาไปน้อง 20 บาทนะ
เฮ็ดเอา 4 ชั่วโมงก็บ่แล้ว
โอ้ย จับผมเนาะ ลอง เอาดูนะ
ว่า ขม ขม
ผมเหรอ เอาหน่อไม้ตัวนี้ กินหน่อไม้ ป่น
กินแล้วเจ็บคอบ่
เป็นไงแกงหน่อไม้อะ ว่าแซ่บไปเลย 20 บาทเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดขาย
มักกินมัน กินปลาแดกหอม หลายอย่าง
หน่อไม้ครับผม ครับ สองตายายคือเก่าเหรอครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กูละข่อยค่ำหมดนี่ <laughs> เมื่อยปกอยู่พี่ ค่ำตาสวด
ลาบเป็ดก็ 20 บาท
โสภา
ว่าบ่แม่นหยังเด้ อยู่บ้านเฮาก็ 20 30 บ่ อยู่บ้านอยู่กาฬสินธุ์น่ะ 30 บาท
เบอร์
อยู่กรุงเทพฯ 20 บาท
เดี๋ยวกินได้อยู่เนาะ
มันเป็นก็มีแต่ม่วนเนี่ยเขา
กินเนี้ย
เอาว่า กินแล้ว เอาไว้ก่อน
เด้อ ปลากินง่าย ตัวมันยังแข็งแรง สดเอาไว้สั่นบ่หมด
ขมบ่ ขมบ่
หวาน อ่ะ มันนึง
บ่ บ่ บ่
บักแข้ง สะเดา บักลิ้นฟ้า แต่ของผู้เฒ่ากินแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่า คนเฒ่า คนหนุ่มกินได้เหรอวะ คนไปคุยอยู่เด้อ ตัวบ้าเลย มาเลย 10 บาทเลยนะ อยู่บ้านเฮาขอกันซื้อๆ ก็ได้ มันเลิศเหรอวะ ซื้อเขาจะเอา ซื้อเขาจะสิต้ม ตุ้ยเลย ม่วนเลย คุยกับลาบเป็ด แต่ว่าสะเดา เอิ้นอันนี้ไหม อันนี้
สตอ
สตอจึงบ่กินหรอ ยำเอา แซ่บ เอาเลย
นี่ดิ
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ คนอีสานบ้านเฮาครับ สำหรับผมเด้ ลาบเป็ด เบิดเลยไหม จ้ะ สดเลย ป่นกบพ่อแม่พี่น้อง โสภา อิหยัง หมกอันปลาดุกเด้อ ปลาดุก ตีมันนะพ่อแม่พี่น้อง คำใหญ่เหมือนกันนะ ปลาดุก
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เรื่องหมกกล้ามันบอก แซ่บส่วนเด้อเนาะ อ่ะ ผักนี่มา
เออ
เออ
นี่มา
กินได้ไหมล่ะ
ไม่ได้กิน
แต่ว่าเขากินผักดีเนาะ แต่ได้เท่าไหร่ดีครับผม คนมักกินผักกินหญ้า กินหญ้าเนี่ยเขาเอิ้นว่าคุ้ย สุดจัด มาเข้าเด้อ กูมาเต็ง เอาไปปั้นเดี๋ยวแล้ว ก็แน่นเลยว่ะ ตึกไปสามสี่หัวแน่นเลยพ่อแม่พี่น้อง สดเอาได้ปนก็ได้ผม นั่นมันยังจดจัด กินไปเด้อผักก่อน
เออ
กินนะ
เออ ผมหมกอันนี้ค่ะ
แม้เสียดาย หวาน สดเอา ฟังซื่อๆ ก็ว่าแซ่บเนาะ ลาบเป็ดโบราณ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ทุกอย่าง 20 บาท แต่มันแซ่บเนาะ ตัวเองเนาะ ผักผมก็กินมาหลายแล้ว เดี๋ยวผมสินำต่ออีกอยู่ สั้นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ กับการกินอยู่กรุงเทพมหานครเฮา ครับ คนหาเช้ากินค่ำ เอาไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ